ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นใหม่ นั่นก็คือ จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพันสามร้อย อาร์ Hayabusa ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งขณะนี้ Suzuki ได้มีการเชิญสื่อมวลชน ร่วมชมภาพการถ่ายทอดสด การเปิดตัวผ่านทาง Facebook Live Suzuki Society Thailand วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป แม้ว่าทาง Suzuki จะไม่ได้มีการบอกกับสื่อมวลชนครับว่า การเปิดตัวครั้งนี้เป็นการเปิดตัวรุ่นอะไร แต่ก็ทราบอยู่แล้วครับว่ามันคือเจ้า Hayabusa รุ่นใหม่นั่นเองครับ โดยการแถลงข่าวในครั้งนี้จะมีการเปิดตัวบริษัทใหม่ ก็คือบริษัท Suzuki Motorcell Corporation ประเทศไทยจำกัด แล้วก็จะมีการแนะนำคณะผู้บริหารชุดใหม่ และอาจจะมีการประกาศถึงนโยบายใหม่ของ Suzuki ในประเทศไทย สำหรับ จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพันสามร้อย อาร์ ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานั้น วางราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาท จากการวิเคราะห์ราคาล่าสุดนะครับคาดว่ารุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณไม่เกินไปกว่า เก้าแสน บาท ย้ำนะครับว่าราคาใหม่ของเจ้า Hayabusa ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นไม่เกินไปกว่า เก้าแสน บาทอย่างแน่นอนครับ นับเป็นการเบิกฤกษ์เบิกชัยให้กับบริษัทใหม่ และก็คาดว่าจะมีการแนะนำรถใหม่ๆตามมาอีกหลายรุ่นตั้งแต่ปลายปีนี้เป็นต้นไป เรื่องราวของ Suzuki จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ